สวัสดีครับ
โอ้ยโดดแม่ก็ลอยน้ำบ่เปียก ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เอาใหม่กัน <laughs> ลืมเลยกันนี่ <laughs> โอ้
สวัสดีครับ
ลืมบทเลย สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะพามาดู หญ้าหวานอิสราเอลที่ปลูกไว้นะครับ บางคนสงสัยครับว่า หญ้าหวานอิสราเอลนี่เป็นยังไงครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นทรงพุ่ม เป็นกอเหมือนใบเตยครับ แต่ไม่สูงมาก อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ นี่ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ หญ้าตัวนี้ครับผม ลำต้นเขาจะอ่อนครับ เอาอ่อนยังไงคือบอก
ก็ดึงไม่เป็น
ก็หญ้าหวานอิสราเอลครับ
Wow.
จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นทรงพุ่มครับ ลักษณะเหมือนกอเตยครับผม ไม่สูงมากอันนี้คือสูงแล้วนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบว่า ลำต้นอวบๆครับผม ต้นอวบๆไม่แข็งมากครับผม นี่ครับ
กินเบิดทนละหักมัน
นี่ครับนี่ครับ
ว่าไงนะ
จะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะอ่อนๆครับผมเนี่ย เนี่ย หักง่ายครับผม ข้อดีของหญ้าหวานอิสราเอลที่ปลูกไว้ครับคือไม่ต้องใช้เครื่องบดนะครับ สามารถ ตัดไปให้วัวให้ควายให้หมู หรือว่าให้ เป็ดให้ไก่ได้ครับพวกนี้ เขาจะชอบกินครับ เหตุผลที่ปลูกไว้ก็คือ หนึ่งครับผมใช้เลี้ยงสัตว์ครับผม เพราะว่าที่โคกหนองนาผมก็จะมีการเลี้ยงควายครับ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าก็จะ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าครับผม ก็จะนำหมูป่ามาเลี้ยงครับ นี่ครับ คือเราจะสร้างแหล่งอาหารให้ เยอะก่อนนะครับเตรียมอาหารไว้ที่จะเลี้ยงสัตว์ นอกจากหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าแพงโกล่าครับที่ลงในคลิปที่ผ่านๆมาครับ ก็จะมีต้นกล้วยครับผมปลูกไว้ เต็มเลยครับนะครับข้างหลังคือต้นกล้วย ที่เตรียมไว้ครับ เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยสามารถ นำต้น ไปสับแล้วก็ผสมกับรำเป็นอาหารสัตว์ได้ครับเช่น ให้ควายให้หมูให้ไก่เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าก็จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ ขยายสวนไปประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูครับ หญ้าหวานอิสราเอลครับ โปรตีนสูง แล้วก็ มันไม่ต้องสับครับ ไม่ต้องบด เพราะว่าที่สวนไม่มีไฟฟ้าครับ เราจะใช้แบบนี้ครับ ตัดไปเป็นลำแบบนี้ แล้วก็ให้สัตว์กินเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลก็ถือว่าโอเคครับผม ปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องบดครับ ไม่ต้องซื้อเครื่องบดว่าง่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ ครับ
เลี้ยงหมูป่าเสร็จแล้วก็เลี้ยง
กีฬาเป็นอีก
อีราฟ
มันสวนสัตว์แล้วนะ ฮะเลี้ยงหมูป่าแล้วก็เลี้ยงยีราฟเถอะ โอ้แม่สวนสัตว์ได้นี่
เลี้ยงสร้างพ่อ
วัดพอดีต้นกล้วยสร้าง สำนีบอกว่าสร้างกี่ดอก
เลี้ยงนกแก้วด้วย
นี่ครับก็
นก